กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Semiconductor ชนิดเพื่อการออมครับหรือ SCB Semiconductor นะครับตัวย่อคือ SCB Semi นะครับวงเล็บ SSF นะครับปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับสำหรับการลงทุนในกองทุน SSF นะครับก็ตัวนี้เองนะครับเป็นตัวที่กองทุน ที่เราแนะนำนะครับทาง SCBAM แนะนำมาโดยตลอดนะครับเป็นกองทุนที่ผลการดำเนินงานดีนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทำไมจุดเด่นของกองทุนนี้คืออะไรนะครับก็คือว่ากองทุนนี้ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์นะครับทั่วโลกเลยแล้วก็เป็นแบบ pure play นะครับก็คือว่าหุ้นที่จะลงทุนในกองทุนนี้นะครับประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์เท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้กระจุกตัวเฉพาะกลุ่มผู้ผลิตหรือว่ากลุ่มบริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเพียงอย่างเดียวนะครับมีการกระจายลงทุนในกลุ่มที่ทำเกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศอื่นๆด้วยนะครับอย่างไต้หวันเองหรือว่าในกลุ่มในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ความน่าสนใจนะครับความต้องการใช้ชิปนะครับของ เซมิคอนดักเตอร์หรือว่าตัวชิปเนี่ยนะครับในการมาของ AI เนี่ยนะครับทำให้ความต้องการในการใช้ชิปเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงนะครับทำ Digital Connectivity ต่างๆทั่วโลกนะครับ เกิดกระแสAI boom ขึ้นมาเนี่ยนะครับทำให้ความต้องการในเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยสามารถเติบโตได้นะครับอย่างก้าวกระโดด นะครับมีการคาดการณ์กันว่าการเติบโตของตลาดเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับจะสามารถเติบโตได้นะครับในเฉลี่ยอัตราต่อปีนะครับ ในระยะยาวข้างหน้านี้นะครับไม่น้อยกว่าปีละ 10% ครับอันนี้คือตัวเลข ที่มีการคาดการณ์กันไว้นะครับซึ่งในการมาของตัว Generative AI เองเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะสามารถเพิ่มนะครับ การเติบโตในตัวนี้ได้อีกมากกว่านี้อย่างที่เห็นมากกว่า 10% ขึ้นไปอีกนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเนื่องจากการเติบโตนะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ เป็น strategic sector เลยก็คือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่แต่ละรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยครับให้ความสำคัญเพราะมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของแต่ละประเทศเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็พยายามป้องกันนะครับกีดกันทางการค้าใดๆหรือว่าสนับสนุนส่งเสริมนะครับบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของตนเองนะครับที่เกิดขึ้นนะครับหรือที่เรียกว่า chip war เนี่ยนะครับก็มีการสงครามทางการค้าในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยทั่วโลกเกิดขึ้นนะครับในแง่ดีก็คือว่ามีการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมแล้วก็มีเรียกว่า มีทรัพย์สินทางปัญญาครับในการที่จะปกป้องนะครับเก็บเกี่ยวความได้เปรียบทางการค้าได้นะครับสำหรับบริษัทที่เป็นผู้ผลิตชั้นนำนะครับในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ครับ กองทุนหลักของกองทุน SCB Semi นะครับเราลงทุนใน ETF ที่ชื่อว่า VanEck นะครับ Semiconductor UCITS ETF นะครับกองทุนนี้ก็ ตัวกองทุนหลักเนี่ยนะครับก็จะมีการลงทุนเป็นล้อตามดัชนีนะครับที่ชื่อว่า MWIS US Listed Semiconductor 10% Cap ESG Index นะครับอาจจะชื่อยาวนิดนึงแต่ว่าจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ Index ตัวนี้นะครับประกอบด้วยหุ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับการผลิต Semiconductor และส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเป็น Pure Play เนี่ยจำนวน 25 บริษัทนะครับแล้วก็ตัวหุ้นแต่ละตัวที่จะลงทุนได้เนี่ยจะต้องมีรายได้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ Semiconductor เนี่ยมากกว่า 50% ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวกองทุนหลักเองนะครับ โทษทีครับก็ตัวกองทุน SCB Semi นะครับได้รับ Rating Morningstar นะครับในแง่ของผลการดำเนินงานนะครับในกลุ่มที่เป็น กองทุนหุ้น Global Technology ในไทยนะครับในระดับ Rating 5 ดาวครับเนื่องจากผลการดำเนินงานสามารถทำได้ดีนะครับข้อมูลเป็นวันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ โอเคมาดูความสำคัญนะครับของ Semiconductor นะครับอย่างที่เรียนไปว่า Semiconductor มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัว Semiconductor หรือว่าชิปพวกนี้นะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญในการ พัฒนานะครับหรือการใช้งานตัว AI นะครับตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วสามารถแบ่งการใช้งานได้เป็น3ประเภทหลักๆนะครับก็คือว่าสามารถตัว AI เนี่ยสามารถจะ ใช้ได้ทั้ง การที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับการประยุกต์ใช้นะครับหรือว่าเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็น infrastructure นะครับทั้ง3ส่วนนี้จำเป็นจะต้องใช้ชิปหรือ Semiconductor เนี่ย ช่วยในการทำงานทั้งนั้นนะครับ ก็จะมีความที่ แต่ละบริษัทนะครับก็จะอยู่ใน สถานะต่างๆนะครับที่มีการใช้งานแตกต่างกันไปนะครับจุดเด่น แต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัว NVIDIA เองครับที่เป็นผู้นำด้าน AI นะครับก็จะเป็นผู้นำของการผลิตตัว GPU นะครับในการใช้นะครับเช่นเดียวกับ AMD นะครับที่อยู่ในตลาดเดียวกันนะครับในขณะที่ Intel เองเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำเรื่อง CPU นะครับอาจจะ เรียกว่าไม่ได้ใช้งานมากนะกับตัว AI ในปัจจุบันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือว่าปัจจัยสนับสนุนของ Semiconductor นะครับก็คือว่างบประมาณนะครับ การระดมทุนนะครับมุ่งการพัฒนาใน พัฒนาต่อยอดนะครับตัว AI ตัว Semiconductor เนี่ยนะครับเพิ่มสูงมากนะครับสัดส่วนการลงทุนในการพัฒนาตัว Semiconductor เนี่ยนะครับในแต่ละประเทศเนี่ยโดยนำโดยสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีการลงทุนระดับที่สูงนะครับทำให้อัตราการเติบโตที่จะได้รับคืนกลับมาเนี่ยครับจะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ตัวเลขที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นการงบการลงทุนเนี่ยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรายได้ครับหรือต่อยอดขายเนี่ยนะครับกลุ่ม Semiconductor เนี่ยทางบริษัทในทั่วโลกเนี่ยนะครับมีการ allocate นะครับตัว budget เนี่ยเพื่อพัฒนาตัว Semiconductor เนี่ยระดับที่ประมาณ 18-20% นะครับก็จะไปลองทีจะไปลองแค่ตรงกลุ่มที่เป็น pharma นะครับหรือกลุ่มยาหรือ biotech เพียงอย่างเดียวนะครับที่อยู่ระดับที่ 20% ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ลงทุนในระดับที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตเนี่ยยังไปได้อีกยาวๆนะครับ ความน่าสนใจหนึ่งนะครับของตัวบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ก็คือ ตัวข้อได้เปรียบนะครับทางการแข่งขันหรือว่า economic moats นะครับหรือว่าเป็นตัวคูน้ำเนี่ยตัวที่เป็นการกีดกันครับความสามารถในการป้องกันนะครับธุรกิจของตนเองได้นะครับเป็น ความยากนะครับที่คู่แข่งใหม่ๆนะครับจะสามารถเข้ามาช่วงชิงนะครับ market share หรือว่าช่วงชิง รายได้หรือว่าเข้ามาแข่งขันเนี่ยนะครับสามารถเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า ผู้เนี้ยเราผู้นำทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะมีข้อได้เปรียบตรงนี้อยู่นะครับยกตัวอย่างครับอย่างตัว ASML เองครับเป็นบริษัทที่มี market share ที่ใหญ่มากนะครับของยุโรปนะครับในการผลิตและจำหน่ายในเครื่อง EUV นะครับซึ่งเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการผลิตชิปขนาดเล็กนะครับขนาดหลาย3นาโนเมตรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการยากมากที่จะมีบริษัทที่จะมาลอกเลียนแบบนะครับหรือว่าพัฒนาแข่งขันในการผลิตชิปขนาดเล็กได้นะครับ ถัดมาก็อย่างตัวที่เป็น Qualcomm เองเนี่ยจะเป็นของสิทธิบัตรทั้งหลายนะครับจำนวนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีได้ประโยชน์ตรงส่วนนี้ที่เขาเป็นระยะที่เขายังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรอยู่เนี่ยนะครับจะไม่สามารถมีคู่แข่งนะครับมาใช้ในเทคโนโลยีเดียวกันได้นะครับก็ทำให้บริษัทเนี่ยนะครับยังสามารถเก็บค่าลิขสิทธิ์หรือว่าใช้ประโยชน์จากการมีสิทธิบัตรตรงนี้นะครับได้ ต่อไปนะครับจนกว่าอายุของสิทธิบัตรตรงนี้ก็จะหมดลงนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัว NVIDIA เองเนี่ยนะครับก็เป็นผู้นำทางด้านชิปตัว AI อย่างที่เรียนไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในแง่ของการใช้งาน AI เนี่ยที่เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่เนี่ยใครๆก็จะต้องมองครับแล้วมีการต่อคิวนะครับเพื่อรอซื้อนะครับตัวชิปของตัว NVIDIA นะครับอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะครับเพราะเป็น เรียกว่าแทบจะผูกขาดตลาดทางด้านชิปของ AI นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเขาล้ำหน้า advance กว่าบริษัทอื่นๆนะครับ ตัวสุดท้ายตัวอย่างของตัวที่เป็น efficient scale ก็คือว่าบริษัทที่มีการผลิตนะครับ economy of scale ขนาดใหญ่นะครับอย่าง TSMC เนี่ยครับที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับในการผลิตนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าด้วยสเกลที่ใหญ่มากนะครับใครๆก็ต้องมาใช้ service นะครับบริการของทาง TSMC เนี่ยนะครับทำให้เขามีอำนาจในการต่อรองนะครับยากมากที่เบอร์2นะครับหรือว่าคู่แข่งรายใหม่เนี่ยจะเข้ามา แย่งชิงนะครับเราสามารถทำราคาแข่งขันได้กับทาง TSMC นะครับนี่คือสิ่งตัวอย่างที่เราจะได้เห็นว่าบริษัทพวกนี้ตราบใดที่เป็นผู้นำทางด้านเซมิคอนดักเตอร์อยู่นะครับก็ยังสามารถเติบโตแล้วก็ปกป้องนะครับ ข้อได้เปรียบของตนเองนะครับในการที่คู่แข่งจะเข้ามาแย่งชิงได้นะครับ พอร์ตกองทุนปัจจุบันของกองทุนนะครับอย่างที่เรียนว่ากองทุนนี้นะครับแตกต่างจากเซมิคอนดักเตอร์กองทุนอื่นๆในไทยนะครับคือ ไม่ได้ลงทุนเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับมีการลงทุนในประเทศอื่นด้วยนะครับอย่างที่ เรียนไปก็คืออย่างบริษัทอย่างในประเทศไต้หวันนะครับหรือว่าตัวเนเธอร์แลนด์นะครับก็อยู่ที่ประมาณตัวละ 10% นะครับในประเทศละ 10% นะครับแล้วก็ sector breakdown ครับกองทุนนี้เป็นกองทุนต้องบอกว่าเป็นกองทุนความเสี่ยงระดับ7นะครับลงทุนใน sector ที่เป็นเทคโนโลยีนะครับเกือบ 100% นะครับตัว Top 10 Holding นะครับหน้าหุ้นนะครับก็จะมีหลากหลายบริษัทนะครับที่เป็นผู้นำทางด้าน Semiconductor ชัดเจนเลยก็คืออันดับหนึ่งก็คือ NVIDIA นะครับลงทุนอยู่ประมาณ 10% นะครับตัวนี้จะมีตัว cap นะครับตัว maximum limit นะครับตัวหุ้นต่อตัวอยู่ที่ 10% นะครับแต่ราคาที่เห็นก็จะเป็นราคาตัวสัดส่วนที่เห็นเนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นจากราคาที่ NVIDIA เนี่ยนะครับราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวทางกองทุนก็จะมีการ rebalance นะครับปรับน้ำหนักกลับลงมานะครับตัวที่ 2 คือหุ้น TSMC นะครับของไต้หวันที่เป็นผู้ผลิตชิปอันดับหนึ่งนะครับของโลกก็คืออยู่ที่ไต้หวันนะครับ ตัว Broadcom ASML นะครับ ASML ก็จะเป็นบริษัทที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์ครับ ตัวทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นหุ้นที่ ประกอบธุรกิจกับเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องครับ ด้าน performance ของกองทุนนี้บ้างครับนี่คือเป็นผลตอบแทนของกองทุน SCB Semi นะครับ SSF นะครับก็ใน ช่วง 1 ปี 3 ปีนะครับที่ผ่านมาครับ1ปีในล่าสุดนะครับสามารถทำผลตอบแทนได้ในระดับสูงกว่า 40% นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 45% นะครับขณะที่ 3 ปีนะครับโดยเฉลี่ยนะครับสามารถทำผลตอบแทนนะครับได้อยู่ระดับ 14% นะครับแล้วก็ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับกองทุนนี้ก็ทำผลตอบแทนอยู่ระดับที่2เลข2หลักขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 12% ครับ นี่ก็เป็นผลการดำเนินงานที่ น่าสนใจนะครับของตัว SCB Semi นะครับ SSF นะครับซึ่งเราก็เชื่อว่ายังจะสามารถนะครับเติบโตได้อีกนะครับในอนาคตอย่างที่เรียนไปด้วยเหตุผลว่า Semiconductor เป็น สินค้าสำคัญนะครับแล้วก็เติบโตไปกับกระแส AI boom นะครับ